สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม porhunt วันนี้ครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ เพื่อนๆทุกคนอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่ามีแค่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ สามวันเท่านั้น ซึ่งเมื่อวานผมก็พลาดไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือกิจกรรมแรกนะครับ จะมีร้านขายของลับปรากฏขึ้นมาที่แมปคอมมานโดในตัวเมืองเลยครับ ดูตามแผนที่เลยครับ จะขึ้นรูปกล่องของขวัญสีแดงครับ ให้ทุกคนมาที่กล่องของขวัญตรงนี้ครับ แล้วจะมีร้านค้าปรากฏขึ้น ให้ทุกคนเนี่ยซื้อของในร้านกันได้เลยครับ แล้วก็ครับระยะเวลาที่จะปรากฏคือ เวลา สิบแปดจุดสี่เก้า ถึง ยี่สิบจุดสามศูนย์ ครับ ก็คือ หกโมงห้าสิบ ครับ ถึง สองทุ่มครึ่ง เออ ถ้าเกิดพลาดแล้วเนี่ย ร้านตรงนี้จะหายไปนะครับ แล้วหลังจาก สองทุ่มครึ่งนั้นจะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือไปเก็บแสงแสงตรงชายหาดนะครับ แล้วจะได้ของ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ อันนี้ผมไม่พลาด <laughs> หลังจากที่เราเก็บแสงแล้วเราจะได้เป็นปืนเลเซอร์แบบนี้นะครับ จากนั้นครับให้เราไปหาคนแล้วเราก็ใช้ปืนเนี้ยยิงใส่เขาเลยครับ ผมวิ่งมาหาแป๊บหนึ่ง เจอแล้วครับ เหยื่อของเรา <laughs> เดี๋ยวลองยิงปืนเลเซอร์ใส่เขากันนะครับ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีคนเหงื่อตกเลยครับ เห็นไหม คิดในใจโดนแน่ๆ <laughs> เหงื่อตกเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมหาเหลี่ยมก่อน เอาคนนี้ดีกว่าครับ ขี่สัตว์ขี่ธนาทอส เด่นเหลือเกิน ยิงเลยครับ ใช้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าจากปืนเลเซอร์เนี่ยกลายเป็นไม้ผีอันนี้ครับ โอเคครับ ไม้ผีนี้จะใช้เรียกบอสในบ้านได้ครับ เหมือนเมื่อ quest คราวที่แล้วเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็กดเข้าบ้านไปเลยครับ โอเคครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้าน porhunt นะครับ <laughs> โอเคครับ แล้วก็มากดไม้ผีกันเลยครับ บัฟให้เรียบร้อยก่อนครับ เผื่อจะงานเข้า <laughs> โอเค พร้อมแล้วก็กดเลยครับ นี่เลย จะเป็นกังก้านะครับ ตัวนี้สู้ยากพอสมควรนะ เพราะว่ามันมีเกราะ ต้องตีให้มันเกราะแตกครับ เราถึงจะตีมันแรง แต่ก็พอไหวครับ พอไหว ถ้าใครที่ยังตีไม่ไหวก็แนะนำเป็นปาร์ตี้นะครับ ช่วยกันตี นี่ครับใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยครับ กังก้า เสร็จผมแล้ว อ่ะดูครับ จะได้ของรางวัลเป็นอะไร ลองเปิดกันดูครับ ดูเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มันไม่เหมือนกับบอสข้างนอก แต่แค่คล้ายๆกันครับ แต่เลือดน้อยกว่า นี่ครับ ได้เป็นกล่องสีม่วงนี้ครับ ก็สุ่มของรางวัลนะครับ ก็ลองอ่านกันดูว่าได้อะไรบ้าง แต่ของผมเนี่ยทำไมได้สองอันก็ไม่รู้ เดี๋ยวกดใช้อีกอันหนึ่งครับ จัดไปเลยสองตัว นี่มาแล้ว เอาไประเบิดไอตัวหุ่น <laughs> เรายิงเลเซอร์มั่วอีก โอ้โห อะไรเนี่ย โอเคครับ ตั้งหลักกันใหม่ กังก้าก็สู้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ถ้ารู้วิธี จังหวะที่มันมีเกราะเนี่ย เราจะตีมันเบาครับ แต่ถ้ามันเปิดเกราะเมื่อไหร่เนี่ย เราจะตีมันได้แรงขึ้น สังเกตคือตอนมันใช้ skill ครับ มันมีแบบว่าไล่เวทขึ้นบนหัวแล้วก็ปล่อย skill ออกมาเนี่ย จังหวะที่มันลง skill เนี่ยครับ เราจะตีมันได้แรง โอเคครับ มันใกล้ตายละ ลงหุ่นผิดจังหวะครับ ติดเกราะ ระเบิดอีกทีครับ แม่ติดเกราะอีกแล้ว เห็นไหมครับ ถ้ามันมีเกราะเนี่ยจะตีตายยากครับ เรียบร้อยครับ นี่ อันที่สองครับ ไม้ผีไม่ได้อะไรครับ ถ้ามีก็กดทีละอันดีกว่าครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ ระยะเวลามีจำกัด ถ้าพลาดก็อดนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากด้วยนะครับ porhunt Channel แล้วนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แม่กังก้าเป็นมอนใหม่เดี๋ยวต้องถ่ายรูป <laughs> โอเคครับผมไปแล้ว